หลังจาก Isuzu ประเทศไทย แนะนำปิกอัพ D-Max 2022 ใหม่ สานต่อความนิยมของกระบะขายดีอันดับหนึ่ง และเป็นชาติแรกในโลกที่ได้ใช้ก่อนใคร ในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ได้ทำการเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ล่าสุด Auto Plus 4x2 เพื่อเสริมทัพในตลาดมาเลเซียเช่นกัน หลังมีเสียงตอบรับจากลูกค้าดีอย่างต่อเนื่อง จากการเผยโฉม All New Isuzu D-Max เมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา Isuzu D-Max Auto Plus 4x2 เวอร์ชันมาเลเซีย จะเป็นอีกรุ่นที่มีความคุ้มค่า และสะดวกสบายจากระบบเกียร์อัตโนมัติ มีการติดตั้งบันไดข้างใหม่ พร้อมสลักอักษร D-Max ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุด และกล้องมองหลัง ส่วนด้านข้างกระบะแปะสติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นใหม่ ภายในห้องโดยสารจะมีอุปกรณ์จำเป็นครบถ้วน ทั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหุ้มหนังสีดำ จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงทั้งหมด 6 จุด และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ความปลอดภัยพื้นฐานเช่นเบรก ABS EBD และ BA คุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และชะลอความเร็วขณะลงทางชัน ส่วนตัวท็อปอย่าง X-Terrain จะมีความปลอดภัย ADAS มาให้ด้วยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์จะมีให้เลือกเพียงแบบเดียว คือดีเซล 1,900 ซีซีเทอร์โบ ให้กำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ทางด้านราคาจำหน่ายในมาเลเซีย อยู่ที่ 811,000 บาท พร้อมการรับประกันนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตรครับ